เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง Baby, you wanna dance to the sunlight crack. Say the party's over and we'll bring it right back. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. And all I want for Christmas is you. เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง และติดตราตรึงหัวใจ ความรักเธอเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไรคงไม่สำคัญ I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet too. Although my heart is falling too. I'm in love with your body.
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่
เธออยู่นั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมจะกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าสวัสดีวันปีใหม่เธอ สวัสดีค่ะ พวกเราวง CUD World จากโรงเรียนสาธิตจุฬาค่ะ
วันนี้จะมาเชิญชวนทุกคนให้ไปดูคอนเสิร์ตของพวกเราที่งานกาชาดณสวนลุมพินีค่ะ
โดยงานนะคะจัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มค่ะ
และภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ก็สามารถเข้าร่วมซุ้มเกมกันได้นะคะ แล้วก็ยังมีร้านขายของมากมายเลยนะคะ สามารถไปช้อปปิ้งกันได้ค่ะ
อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมแล้วก็มาร่วมทำบุญนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมมาดูพวกเราด้วยนะคะ
แล้วมาเจอกัน
ในงานนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมไม่สมฤทัย